限りなく広がる真っ白な明日に何を描く。
แหลกอะไรเหรอ เราก็ หลังจากที่ตัด part ตรงนั้นนะ ก็มาอยู่ในโหมด sniper นะ จุดนี้นะ
จริงๆจริงๆ part ต่อไม่ต้องแนะนำอะไรมากก็ได้เนี่ย
จริงๆพวกคุณอยู่ไหน
อ่ะ เราแบบว่าแล้วก็กลับมากับต่อกับ AVA ใน
จริงๆนะตอนนี้นะผมไม่รู้ว่าพวกคุณอยู่ไหนกันเลยนะ
เออ อยู่ในเกมครับ
ถูกครับเก่งจุด
ใช่นะต่อกัน กับ
อย่าจะ
สไนเปอร์ในเกม AVA
ซุ่มกับนิว
ความจริงมันก็ไม่ใช่โหมด sniper แต่เราจะเล่นโหมด sniper ทำไมประเทศครับ
ใช่นะฮะเรา จะเล่น sniper นะฮะ
อู้ได้กันเคย ว่าแล้วอะไรมา
ไอ้ก็ไม่รู้สินะเดินแล้วมองมาตรงนี้
ก่อนเข้ามาดูอัดหน้าเลยเว้ย เอ้ยอะไรวะ
คนแรกเลยฮะที่โดนผมแน่
อะไรอะครับ
ไอ้
ไม่แคตเตอร์คุณเชื่อไหมผมวิ่งผ่านตั้งนานแล้ว ผมก็วิ่งตามมาคุณไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เลย
ยิงขู่ยิงขู่เรียกว่าปฏิบัติการยิงขู่
โอ้มันน่าอัดนะครับแต่เกิดปัญหาอัดไม่ได้มันค้างครับ
ครับ
หมอนกระเด็นทำไมยิง
เฮ้ยอะไรวะ
โลคุมิ
ทำไมนายยิงเราอ่ะ
ก็นายยิงเราก่อนนะ
เมื่อกี้นาย
ใช่ไหมรู้หรือพูดอย่างนี้
ทำไมนายถึงยิงเราอะแคตเตอร์หมอนกระเด็นเอ้ย
จะเอาอะไรกันแน่ครับ อะไรวะอีนิวแม่งสอยผมคนแรกเลยเว้ย
เรียก อ๋อแม่
โอ้ยโอ้
พยายาม
ตกใจโอ้หมอนกระเด็นหมอนกระเด็นเอ้ยโอ้
แรง
โอ้ไม่เคยโอ้
แรงอะไรปิดโดน
อะไรอะครับไม่เคย
โผล่มาได้สองตัวเลย
โอ้อะไรวะ โดน
รอให้ปลามันกัดกันให้ตายแล้วก็ลงมือ
ใช
ไม่เลยก่ดติด ตีนเอ้ย
นี่แหละคือวิธี
นิ้วหัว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 
ไอ้แม่ง
ปืนพก
แม่งยังเกรียนไอ้สา
ปืนพกไม่ได้ผิดกฎนะ
กูพาตาย ไอ้เนี่ยงูสาซุ่มเงียนไอ้ซุ่มเงียน
เงียน
ตุ้มอะไรนะนิว
ซุ่มเงียบครับซุ่มเงียบ เข้าใจผิดนะซุ่มเงียบ
หมดกระเด็น
ไอ้
โอ้ยจะตายจะ
โอ้ว้าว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 
กูเหี้ยอะไรตายก็ยิงหัว
โอ้ยอยู่ข้างๆ
แม่งตอนนั้นข้างนอกเรากำลังยิงกัน
เอ้ย
เล่นอะไร
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
โอ้แต่ตุ้ม
เอ้ยนายนาย อ้ว
ที่
นิว
เราแม่นกว่านะ
ใครก็ไม่รู้อะเมื่อกี้อะใครก็ไม่รู้อะนะ
นิววะ นิวอยู่ไหนวะ
ใครก็ไม่รู้เลยทำไมกูอยู่ที่3เนี่ย
เฮ้ย
เออเหมือนมีอะไรผ่านตัวสงสัยคิดเอง สงสัยจะคิดไปเองนะตัว
อุ้ย
อุ้ยหน้าหันหน้าหัน
ไปไหน ไอ้เจ้าหมอแกน ไอ้กล้วยหมอ
กำลังจะบอกนิวเลยว่ามีใครอยู่ข้างหลัง
หมอน
กำลังจะบอกนิวเลยว่ามีใครอยู่ข้างหลัง
ไหนไหนเอ้ยหลบ
ไม่บอก
หลบหลบหลบ
เอือ
อุ้ยใครตุ๋ยวะ เฮ้ยใครตุ๋ยโผล่มาโผล่มาอยู่ไหนอยู่ไหน
กว่าจะเกิดนี่ก็นานเหลือเกิน
มีที่ให้เดา มีที่ให้เดาเอาเลือดด้วย เยี่ยมเลย เดา
เฮ้ยใครรู้วะ
มายิงกันณจุดไหนเนี่ย
ผมก็ไม่ทราบมาแต่ที่รู้โดนสอยตูดบานเลยเมื่อกี้ อู้เจอได้แล้ว นาย
โอ้ยใครเนี่ยใครเนี่ย
มือโคกไข่รัวกว่าครับ นายปืนตัว
พกเรามันเอ้ยเอา AWM ผมไปอีก
คือว่าปืนผมยิงนัดเดียวไม่ตายนะ
ปืนผมยิงนัดเดียวไม่ตาย
อะไร
แต่ผมยิงนัดเดียวตาย
อู้ไม่ไม่ อัดหน้าคุณเลย
จะบอกว่าปืนผมยิงนัดเดียวไม่ตายแต่ถ้าเกิดโดนจังๆอ่ะนอน
เมื่อ
เพราะปืนผม sniper damage 105
คุณไม่ต้องสาธยายแล้วครับ ปืนคุณตกไปที่ตะวันวิมานแล้ว <laughs> อยากโดนไอ้นิวใช้ปืนเขียวเดอะฮักมันยิงอัดหน้า
เอื้อ แบบนี้ใช่ไหม เอ้ยเดี๋ยวนั่นเอวิวผม
มองกระเด็น
ไอ้สัส ไอ้เหี้ย
โดนสมพงษ์โดนสมพงษ์
หันขวามาเจอมันโดนยิงเลย
โอ้โดนสมพงษ์กันนะ
สมพงษ์ไอ้ชื่อสมพงษ์สมพงษ์
เฮ้ยผม
สมพงษ์เห็นใครไม่รู้หลับ
สำหรับเอ
สมพงษ์
เราเล่นพกไม่เป็นอ่ะ
สมพงษ์หลับแล้วครับตอนนี้
คุณลองไปค่าย12ผมมันส่วนใหญ่จะใช้พกนะ
ผมใช้ปืนพกไม่เก่ง
ไม่รู้เหมือนกันแต่ทำไม
พวกปืนกลทั้งหลายผมไม่ถนัด
โอ้หมอนกระเด็นอัดตูด เอา ลงมานอนด้วยทำไม นี่
นายเป็นไร
กินซ้อนสามนี่หว่าเขาเรียกกันนะ
เขาเรียกว่าแซนด์วิช
ตุ๋ยเป็นลูกโซ่
ไอ้นิวที่ไหนไม่เจอมันเลย
ไอ้นิวมันตุกเงียนเอ้ยเงียบ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันเห็นกิจเมื่อกี้มันเห็นกิจตรงไปคิดเอง
โอ้ยโอ้โหมันยิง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  โดนนัดหนึ่งเอาเฮ้ยใคร
เฮ้ยตุ๋ย
ใครไม่
ตุ๋ย
ใครโอ้ยไม่ตุ๋ยจากในเรื่องในบ้านนี่มาอ้วบิน
แล้ว เล่นโหมดเนี่ยมีตุ๋ยเป็นลูกโซ่
โดน
โหมอนกันที่หนึ่งไงตอนนี้
ตอนแรกคิดว่ายิงไปจากฝั่งผมไปฝั่งคุณแม่งที่แท้ตุ๋ยกันในบ้านนี่หว่าตุ๋ยกันในห้องลับ
อาจจะ
ก็จะเสียงแปลกๆเหมือนใครมาสอยอะไรปมปังปมปังอยู่นี้ ใครแม่งมาส่งเสียงอะไรปมปังปมปังแบบนี้
ไอ้สัตว์
โอ้ โอ้นอน
เอื้อ
ใครนอนโอ้ปิว
นะห้องนั้นไม่มีอาถรรพ์แน่เลย ไม่มีอาถรรพ์
ห้องนี้มีอาถรรพ์ โดนกันตลอด
โดนต่อยนัดนึง
อุ้ย
นิว โอ้ยทำไมตอนในนิวแม่งแรงจังวะ
มันไม่เบาไง
ถูกว่ะ
เอาเฮ้ยโอ้โหไม่
ลูกโซ่ลูกโซ่
มันเป็นลูกโซ่
โอ้ทำไมผมกากวะเนี่ยโอ้แม่งเล่นสไนไม่หนักเลย
เมื่อกี้ผลหน้าไม่เห็นได้เสร็จพวกกูแหลกเลย
เรามีอาถรรพ์
ห้องนี้ไม่มีอาถรรพ์เว้ย
หันแหละ
รู้ได้ไงวะ
เดี๋ยวกูจ้องเฮียนี่ก่อนใครวะเนี่ย กูมาเกิดไหนเนี่ย
ใครก็ได้ลองยิงปืนสักนัดดิ
รู้นะทำ รู้นะให้ยิงทำไมอ่ะ เนี่ยยิงสักนัดแล้วครับ
เลยอยู่ไหน
ยิงนัดหนึ่งแล้วก็เป็นไงบ้างครับจะได้ไหม เฮ้ยไม่มีคนตุ๋ยกันตายในห้องนี้เว้ยแม่งโคนนั้นมาสืบสวนแล้วสืบสวนสอบสวน
มันเกี่ยวอะไรกับคนนั้นวะ
ก็มีคดีคนตายไง
อุ้ย เมื่อกี้นิววิ่งสวนใครมา
ไม่รู้
พอวิ่งสวนมาเจอหน้าผมเรียบร้อยเลย
เลยอุ้ยไม่เคยโอ้บาดเจ็บแผลสาหัสข้าบาดเจ็บแล้วข้าบาดเจ็บ
แม่งด่านนี้แม่งเงียบ
หมอนกระเด็นหมอนกระเด็น ตัดน้อง โอ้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 โลคุมิโลคุมิเออ แม่งเลยเลือดเลือดเลือดอยู่เลือดเลือดเหลือขีดเดียวได้ caster ก็ภูมิใจแล้ว
พกแคสนะจ๊ะ
พกแค้นนะจ๊ะ เจอพกกลัวผมไหม
พกรั่ว พกรั่ว
พกกลัวถาวรนะ
กระสุนมักจะหลุดออกมา กระสุนมักจะหลุดออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ
ใช่แล้วมันก็จะขึ้นอยู่ใน minimap นะปอบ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 
ไอ้ปอบปอบนี่อะไร เมื่อกี้ใครจะตุยเอ้ยขวาก็มี
โอ้ยทำไมแหลก
ซ้ายก็มี
วายุแหลก นัดหนึ่งแล้วแสดงว่าตายไม่เยอะมีเลือดอยู่ไม่มากขอตัวหนึ่งก็ยังดี
ไปทางไหนวะ
เล่นกันอย่างเกียร์ เมื่อกี้ข้างหน้ามีเมื่อกี้หน้าก็มีขวาก็มี
หลังก็มี
โอ้สมแล้วที่ผมชื่อเสเนี่ย ทั้งลูกทั้งวับเลย
ทั้งนับเลยดีเอานะคะโอ้โห
อะไรเมคบวกเคต่างหาก ลูกลับอ่ะเลยชื่อเส
ลุกไลเลย
เลิฟเหรอเลิฟ
เลิฟเลิฟหัวโจ้เลย
Love love
เลิฟโวยผู้
อ๋อวิน love love love
วันนี้เยอะ
เวิร์ฟคุยอยู่ที่
วิ่งผ่านด้วยนะ
อยู่
เลิฟเลิฟเลิฟ
อย่ายิงกูเลย
โอ้ยใครไม่ต่อยอะโอ้โหบาดเจ็บบาดเจ็บบาดเจ็บชิงชิง
ไอห้องนี้
ชิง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 เจอ
ไอห้องนี้เห็นยิงกันตายบ่อยมาก
โอ้
caster
ไอ้เหี้ย
ชิงมันเจอ caster
ยังไม่ทันมอง
ยิงมันเจอ caster ก็ต่อยดิครับ
ไอ้นิวแม่งเกมที่ผายเลยนิวแหละ
โอ้โหโดนสามต่อโอ้โหไอ้นิว caster ลงมีไม่มาครบเลย
ใจเย็นอะ
หนีเสือป่าจระเข้ป่าสิงโตเลยเว้ย หนีเสือป่าจระเข้หนีจระเข้แม่งปั๊บสิงโตเว้ยโดนอัดเต็มเต็มหน้าเลย
อุ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเออกระสุนหมดกระสุนหมด
โอ้ย
เราไป
ไม่
ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ อยู่ไหน ไอ้ไอ้เกรียนว่ะ โอ้มันเก็บไปหมดเลย
เป็นไรเป็นไร
มันเกียน
เห็นไหมเห็นไหม
เป็นลูกโซ่ไล่แคตเตอร์อยู่ไกลๆไม่เกียน
เห็นไหม เห็นไหมตัวนี้เป็นลูกโซ่เอาเอ้ยใครเก็บ AWM ไป
แคตเตอร์
ไอชั่ว
ปืนตัวเองมันต้องยิงหัวว่ะ
ตัวเองมันเป็นลูกโซ่เลย
ก็คุณสัก ก็คุณดันซื้อปืน โอ้โหจะอัดหน้าไอ้นิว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 
อะไรเดินเข้ามา มันจะเดินแบบสันติอ่ะเออแม่ง
ไม่ สันติมันยิงผมก่อนเนี่ยนะ
เต็ม
สันติโคตรๆเลย
สันติไหม ไอ้สัตว์มึงอย่าเพิ่งทันแหลกดิวะ
แสดงว่าคลิปตัด
เล่น
คลิปมันจบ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  ไม่ก็มีป๊อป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 ด้วยนะ
แล้วก็ดับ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 อย่างเงี้ย
รู้สึกแปลกๆเหมือนในบ้านนี้ไม่มีคนอยู่
เฮ้ยใครอ่ะไอ้ หำอะไรอะไร แม่งแหลกจริงเลย
นั่นไงเจออีกแล้ว มีดวงสมพงษ์ครับ
อุ้ย กำลังแหลกเลย
มีดวงสมพงษ์ที่เจอกัน
ไอ้เหี้ย
ทำไมอะ
ว่าแล้วต้องมีคนเดินมา
โอเคแต่ที่เมื่อกี้แม่ง
มึง
แหลก
เหี้ยแหละ
ว่าแล้วมีคนเดินมาเลยต้องดัก เราเลยต้องดักตุ้ย
ดักตุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยไม่เจออีกแล้วเว้ย เจอกันอีกแล้วโดนสมพงษ์อ้ว
ทำไมกูใช้จุด
โอ้หลับหลับไม่หลับใครหลับใครหลับ
เอามึงอย่าเพิ่งแหลกต่อหน้าไอ้แต่ดิวะแม่งอาถรรพ์
เราบอกแล้วอยู่ต่อหน้าเราอาถรรพ์กิน
หัวแม่งอาถรรพ์กันมากเลยเนี่ย
หัวนิ้วตีนเลยเก่งจัด
นายคิดผิดแล้วที่จะสู้กับพระเจ้า
เจ้าไหน
เจ้า
เจ้าเก่าหน้าใหม่
โอ้โหดู แม่งต่ำสุดเลยค่ะ
ไม่ตายต่อหน้ากู
ไอ้
อื้อหมอยกระเด็น
หมอยกระเด็น ไอ้หมอยกระจาย
ยิงกันตรงไหนวะ
ตอนแรกจะมาต่อยนิวนิวหลบต่อหน้าแล้วมาต่อยแคสเตอร์เอาแล้วกัน
เอาเหี้ยอะไรยิงกู
ก็ปืนนี่ครับคิดว่าสากกระเบือไง ก็ปืนมันไม่ใช่สากกระเบือ
เฮ้ยมันจะเบื่อ
ขอมาคนเถอะแล้วใครไม่ต่อยใครไม่ตุยใครไม่ตุย
เหี้ยอะไรวะ
ไอ้ ไอ้ที่คิดไม่ออก
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
ว่าแล้วต้องดัก กูกะถือพกมาหันซ้ายขวาเลยเนี่ย
ไม่ทัน
นะเอ้ยมันจะหามากถ้านายกดเอ็นแล้วสู้กัน
ทำไมอ่ะ
กดเอ็นเหรอ ไอ้แบบเดียว
ไอ้เหี้ย
หายเลย
มันจะหามากเลย
มันมองเห็น
เฮ้ยไม่ไงไม่เห็นแล้วยิงก่อนสู้ไม่ได้ โอ้โหไม่เงยดีเสือปลาจระเข้
กูกด มองไม่เห็น
มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตค่อย
ค่อย
ไม่รู้
อย่าทำค่อย
ขอให้ทำแรง
โอ้ยมันแรง
โอ้อยู่ดีๆข้ามมาที่สองไงวะเนี่ยไม่เจ๋งว่ะ
กูมาที่สามได้ไงเนี่ยอย่าให้รู้นะ
โอ้ที่หนึ่งได้ไงเนี่ยอย่าให้รู้นะ
ห่างกันตัวเดียว
โอ้ยโหได้ไงเนี่ยโอ้แม่งหล่อจริงเลย
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เหี้ย
ก็ไม่อยากมาอยู่แล้ว
มีการตายเกิดขึ้นโคนันต้องไปสืบคดี
โคนันนะโคนัน
นั่นไงวิ่งมานู่น
ตาย
กูตรงกระทิบหน้าไอ้
โคนันโผล่ปุ๊บนอนเลย
โคนันเหรอโคนันโดนโคตัวยเนี่ยไหมโคตัวยโค
โคตรแน่นเลย
เดี๋ยวตั้งแต่เล่นโหมดสไนมานี่ไม่เคยใช้ระเบิดเลย
โอ้มันปาไปสุ่มๆเขาก็รู้กันหมดเลยครับ
กูว่ากัน
ปาไปอุ้ยอุ้ยไม่ใครตุย มึงตุย แกมา ไอ้ตุยตุย
ตุ้ย
อะไรวะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกระโดดไป กระโดดไปเอาปืนพกอันหน้า
ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วเมื่อกี้ไม่อะไรแม่งขึ้นหัวกูเมื่อกี้ ลูกกระสุนแม่งอยู่บนกระบาลกูเลยเมื่อกี้ โอ้ก็
บ้านนี้เกิดอะไรขึ้นเมื่อตอนตี 3 ทำไมบ้านนี้ถึงสั่น
อาจจะ
เขาทำอะไรกันดังปับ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  กูไม่รู้กูเมา เขามีคนใช้อูอ่ะบนจะได้นั่นน่ะ
แล้วมัน
เฮ้ยนายโดปืนเรามาใช้นายจะเสียใจนะ
มันแรงมากเลยนายของเราสองนัดตายครับ
เออเฮ้ยปืนผมสองนัดตายอ่ะถ้าเกิดว่าโดนแค่อกนะอกขา สะโพก
เมื่อกี้กูโดนเต็มตัวเลยแม่ง
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ย
เกิดการเกิดขึ้นโคนันไม่ไปสืบโคนันไปสืบแล้วไม่เกิดเรื่อง
แคเตอร์ระวังนะไปเตะไป
โคนันไม่ไปสืบแล้วเกิดเรื่องจากนั้นโคตัวก็จะไม่ไปนะ อู้เป็นอะไรวะ เกิดการซ้ำตูดในห้อง ไม่เลยนิว
เหี้ยมันข้างล่างข้างบนเลยเลย
โอ้โหมันลงไปยิงอะ
อาจจะเอา
เอือ
กำลังลงไปฆ่านิวหันมาข้างหลังเจอ
double kill
กำลังลงไปฆ่านิวเลยหันมาข้างหลังเจอ
กำลังไล่ยิงไอ้นิวอยู่
กำลังถือแป๊กลงไปไล่
กำลังไล่ยิงนิวอยู่
ไอ้นิวโผล่ไปจากไหน
กำลังไล่ ยิงนิวอยู่
โอ้กระโดดกูกระโดดไปซูเปอร์แมน
ผมยังเท่าเดิมอยู่เลย
ไอ้ซูเปอร์แมนนี่ซอมบี้
แต่
ฆ่าใครไม่ได้เลยอ่ะมันยังเท่า
เจอ
โอ้ตอนนี้ฆ่าเสร็จแล้ว
เดิมอยู่เลย แต่ไอ้คนข้างหน้าคุณนี่มึงเป็นใครเนี่ย
ตอนนี้เราเข้าโลคุมิแล้วอ่ะ
ไอ้กล้วยหมอ
ก่อมวย
ไอ้กิจแม่งที่หนึ่งแล้ว
เจโต
เห็น SEO เลย
โอ้ยดิโอ โย เออดิโทเร
เดี๋ยว
เอโอ
มามามาเอาดีๆแล้ว มามามาเราเอาดีๆแล้ว
โอ้เอซิโออัดหน้าเป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ความรู้สึกว่าจะเป็นสติ
เรียนครับ
กระโดดยิงอัดหน้าเลยอะกระโดดพก
ประหลาดดูดิมึงฆ่าแล้วแค่สงสารตามดำมั่ง
ตาดำๆตาดำอุ้ยอุ้ยไม่เคยสอยอู้อุ้ยเลือดจะหมดตัวชิงก่อน
ตาดำขาวอ่ะ
ตั้งหลักตั้งหลัก ตั้งหลัก ตั้งหลักฐานก่อน
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
อู้บิน เอ้ยเอ้ยนายเอาปืนพกเรายิงเราทีเดียวเราก็ตายแล้วนายไม่ต้องเอา sniper เลือดเหลือ
หลบดิจิตอล
หลบแบบดิจิตอลเจอ
เอออะไรอะไรเฉียวหัวผมใส่คิดเอง
อะไรเฉียวหัวด้วยนะ โอ้นิ้วไม่ตายเยอะที่สุดแล้วอ่ะ
เก่งไง นิวเก่งไงตายเยอะที่สุด
58ตาย19
เฮ้ยเตลองมาที่นิวไซ
มาแล้วก็ตาย
เรามาที่แล้วก็ตายกันเลย
อุ้ยไม่ใครไอ้แคสเตอร์ต่อย แคสเตอร์ต่อยตูดเหรอ
เหงื่อออกมือว่ะ
ผมก็เหงื่อออกไง
ผมอยู่ข้างหลังครับ
โอ้ย
ไอ้ดอนเลย ไอ้เหี้ย
เห็นตัวเหี้ยอะไรอยู่ข้างบนวะ
หมอนกระเด็นคิว
โอ้ยแม่ง
หมอนกระเด็นหมอนกระเด็นหมอนกระเด็น
แม่งเอ้ยเมื่อกี้เห็นแป๊บนึง ตกบันไดตาย
เดา เดาเดา
อนาถ
ดู
ไอ้เหี้ยอนาถเนี่ย
ยโอ้ยอันน่ายาเออ
อนาถจัด
ดับอนาถ
ตายกันหมดเลยตายกันที่นี่หมดเลยเหรอ
ตกบันไดตาย
อนาถจิต
ตายอ่ะ
เราเห็นนะนายตกบันไดตาย
โอ้แสดงว่าโลคุมิแม่งรอให้ปลากัดกันเกือบตายแล้วแม่งค่อยมาสอยปลาดาวนี่หว่า
ตุย
ก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดอ่ะแม่งคนร้ายก็คือ เดี๋ยวปั๊บ
คุดนั่นแหละ
มันคือใครวะคุณนั่นแหละ
อู้
คุณนั่นแหละ
กำลังจะไปต่อยเลยกำลังจะไปต่อยปลาดาวแม่งใครแม่งกำลังจะไปต่อยนิวแม่งเลย
คุณนั่นแหละ
เอ้ยนิวระวัง
แหม่เอ้ยยิงไม่โดน
นิวระวัง เออ
เมื่อกี้เห็น caster ได้ caster คนหนึ่งอะ
ไม่คือตอน
อี ยา
ยิงนิวอ่ะพอผมยิงนิวปุ๊บนิวแม่งเดินหน้าพอกูยิงนิวปุ๊บแม่งเดินหลัง
รู้สึกแปลกๆรู้สึกแปลกๆว่ะ
ตอนถมเลยด้วยว่ะ รู้สึกแตก
ยังไม่แตกอีกแป๊บนึง
แม่ง
เสียงแปลกใครมันตายวะ
ๆเอื้อ เอ้ย
เฮ้ย
ใครไปเพิ่ม point โลคุมิ อย่าให้รู้นะ
ไอ้สัตว์นี่ มึงไม่ปล่อยให้กูฆ่าไว้เลยเหรอ
<laughs>
เย่นะจุดนี้นะครับผมก็เป็นที่หนึ่งโดยสมบูรณ์นะ
ไอ้เหี้ย
โอ้โหเค้กแพ้เลยเนี่ย
ใช่ไหม โอ้คุณนิวคุณใหญ่น้อยหน้ายศ
ตัวเองแล้วยอมรับตัวเองแล้ว
งูเยี่ยโดนขีดสองขีดสอยอะครับ
โอ้แม่งเอ้ยอยู่อันดับสุดท้าย
เราขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ
เฮ้ยอยู่อันดับ
ปาก
อยู่อันดับท้ายก็ถูกแล้วไงเคต้องอยู่ล่างอยู่
เราก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะขี้เกียจเล่นต่อ